ถ้าคุณยังไม่ได้ดูคลิปนี้อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อกล้องอ่านป้ายทะเบียน กล้องอ่านป้ายทะเบียนที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้หลักๆ จะแบ่งได้อยู่ 2 ประเภท อย่างแรกจะเป็นกล้อง LPR หรือก็คือกล้องอ่านป้ายทะเบียนจริงๆ กับกล้อง CCTV ฟังไม่ผิดครับ กล้องวงจรปิด หรือ IP Camera ที่ใช้ติดตามบ้านและสำนักงานทั่วไป ถ้าพูดถึงสเปคความชัดและตัวสเปคของกล้อง LPR จะเทียบพอกับ CCTV ตัวท็อปก็ไม่ต่างกันมาก การใช้งานตัว LPR เป็นกล้องอ่านป้ายทะเบียนถูกพัฒนาเพื่อใช้อ่านป้ายทะเบียนโดยเฉพาะ มีระบบ AI ในการประมวลผลในตัวทำให้สามารถทำงานได้ด้วยตัวของมันเอง เรียนรู้ในความผิดพลาดในการอ่านให้มีความถูกต้องและแม่นยำ จะใช้คอมพิวเตอร์ AI Box เข้ามาในการจัดการระบบได้ ฟังก์ชันการใช้งานจะครอบคลุมและพัฒนาตามการใช้งานจริงได้ CCTV เป็นกล้องวงจรปิดชนิด IP Camera ที่ถูกประยุกต์การใช้งานมาใช้ในการอ่านป้ายทะเบียน โดยจะส่งภาพไปยังตัวบันทึกวิดีโอ และใช้คอมพิวเตอร์ในการจัดการ ใช้โปรแกรมสำเร็จ ฟังก์ชันการใช้งานจะน้อยกว่าในส่วนของ LPR ทำให้โปรแกรมที่ใช้จัดการในส่วนของฟังก์ชันการทำงานเพิ่มเติม มีความต่างกันอยู่พอสมควร เดี๋ยวเรามาเล่ากันต่อใน part ต่อไป ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามไว้ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ